คนที่จะมีชงอะไรก็อย่าไปคิดมาก เพราะคนที่เกิดปีมะเมียนะครับก็ ไม่ต้องกลัวว่าชงเพราะว่า ปีหนู หนูไม่เมียถ้าเป็นผู้ชายก็แล้วแฟน นะ แล้วก็ เอ่อถ้าเป็นปี ละกา ปีปีละกามันก็มีความรัก เราอย่าไปคิดอย่างนั้น นะครับมี เขาว่าชงละกา ชงชงหนู ชงเถาะเถาะก็เรื่องความรักเกี่ยวกับความรักเหมือนกันนะแล้วมี มีการถ้าเดือนเกิดเดือนธันวาคม นะครับ แล้วก็ เดือนมิถุนายนเป็นเดือนมะเมีย ก็จะมีการย้ายตำแหน่ง ถ้าอยู่ในวัน ก็อาจจะไม่ รีโนเวทบ้านอะไรพวกนี้ครับ อย่าไปคิดอะไรมาก ถ้าจะแก้ดวงก็ไป ไฟมาแล้วก็ซื้อที่ถวายวัดคือเป็นกลางๆไฟเกิดดินแล้วเราก็ไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นอย่าคิดมาก นะครับ ก็ที่ไหนหล่อพระแล้วก็ไปหล่อ ใช่ไหมครับแล้วที่ไหนปิดทองแล้วก็ไปร่วมปิดทอง ซื้อที่ถวายวัดแล้วก็ ผ้าห่มไอ้เนี่ย บริจาค ครับ มันก็ไม่มีอะไร ชงไม่ตายอะชงมีการขยับเขยื้อนนะ เออ อย่าไปคิดมาก ชงเนี่ยส่วนมากเรื่องความรักเรื่องเปลี่ยนที่ ไอ้ชงนี่เขาเรียกว่า ชงตำแหน่งเฉียงอะ ใช่ไหมคนจีนก็ว่า มะเมีย หนู เถาะละกา มันชงตำแหน่งเฉียง เรื่องความรักเรื่องอะไรพวกเนี้ย เพราะฉะนั้นจึง ไม่น่ากลัวเลย ไม่น่ากลัว ไม่ถึงตาย